สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูดิวพรพิมลดวงสุวรรณค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในเนื้อหาของวันนี้เราจะเรียนเรื่องเซตนะคะ ซึ่งในบทที่หนึ่งของเราทั้งสายวิทย์คณิตและสายศิลป์ภาษานะคะ จะเป็นเนื้อหาเดียวกัน ดังนั้นเราสามารถเรียนไปพร้อมกันได้เลยนะคะ เรื่องเซตนะคะ เรามาดูความหมายของเซตกันก่อนเลยนะคะ เซตคือเป็นคำอนิยาม ซึ่งใช้แทนคำในภาษาไทยหลายคำ เรามักใช้เซตแทนสิ่งที่อยู่ร่วมกัน ซึ่งหมายถึง กลุ่มของสิ่งของต่างๆนะคะ อาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้นะคะ ที่เราสามารถกำหนดสมาชิกได้ชัดเจน เช่น เป็นฝูง เป็นกลุ่ม คณะ ชุด โขลง แบบนี้นะคะ สำหรับเมื่อกี้ครูบอกว่าคำอนิยามนะคะ คำอนิยามในที่นี้ก็คือคำที่ ไม่ต้องให้ความหมายนะคะ แต่เมื่อเราพูดถึงแล้ว คนโดยทั่วไปก็จะสามารถรับรู้ความหมายได้ นะคะ เรามาดูตัวอย่างของเซตนะคะ เช่น เซตของสระในภาษาอังกฤษ อันนี้พูดถึงเราก็จะรู้เลยนะคะ เซตของจังหวัดในประเทศไทย เซตของคนที่เกิดเดือนธันวาคม เซตของจำนวนเต็ม แบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติม เซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ก็จะประกอบด้วยสมาชิกดังนี้ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเซตนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายปีกาแบบนี้นะคะ แทนคำว่าเซต ตัว อี กับด้านแบบนี้นะคะ แทนคำว่าสมาชิก แล้วที่มีขีดคั่นตรงกลางแบบนี้ก็แทนคำว่าไม่เป็นสมาชิกนะคะ ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับจำนวนต่างๆที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ ซึ่งจำนวนต่างๆที่ครูยกมาในที่นี้ นักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วในระดับม.ต้นนะคะ ตอนนี้ถือว่าเรามาทบทวนลักษณะของจำนวน แต่ละแบบกันนะคะ เราใช้สัญลักษณ์คือตัว n แทนจำนวนนับ i บวกแทนเซตของจำนวนเต็มบวก สองตัวนี้มีสมาชิกเหมือนกันนะคะ I ลบ แทนเซตของจำนวนเต็มลบ I แทนเซตของจำนวนเต็ม Q แทนจำนวนตรรกยะ Q พามจำนวนอตรรกยะ R บวก เซตของจำนวนจริง R ลบก็จำนวนจริงลบ R บวกเมื่อกี้ก็จำนวนจริงบวกนะคะ R ก็คือจำนวนจริงค่ะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเรียนเรื่องเซตนะคะ นักเรียนต้องได้ใช้สัญลักษณ์แล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าจะให้นักเรียนมาเขียน ก็คงจะลำบากเนาะ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยโจทย์นะคะ เราต้องใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนเซตนะคะ วิธีการเขียนเซตเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบ ดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่งเป็นการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ก็คือเขียนสมาชิกทุกตัวลงในวงเล็บปีกา และใช้เครื่องหมายจุลภาคแบบนี้นะคะ คั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัว เราจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แทนเซตนะคะแบบนี้เนาะตัวอย่างเช่นกำหนดให้ A เป็นเซตที่ประกอบด้วยสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้น A ก็จะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ข้อสองกำหนดให้ B เป็นเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้น B ก็จะเท่ากับเซตของอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แบบนี้นะคะถ้ามีเครื่องหมายปีกาอยู่แบบนี้ให้ลูกให้นักเรียนอ่านเลยนะคะว่าเป็นเซตนะคะ ในกรณีที่สมาชิกมีจำนวนมากๆ เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือจุดสามจุดแบบนี้ เขียนแทน ให้ความหมายว่ายังไงนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการเขียนจำนวนแบบนี้เห็นไหมคะจำนวนเต็มบวกต้องการเขียนจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะ ก็มีหนึ่ง สอง สาม ให้นักเรียนเขียนทั้งหมดก็คงจะเขียนไม่ได้เพราะมีเยอะแยะมากมายเลย เราก็ใช้จุดสามจุดแทนก็คือว่า หนึ่ง สอง สาม ไปต่อเรื่อยๆนะคะ มีเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ส่วนข้อสังเกตเขาบอกว่าการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ถ้ามีสมาชิกซ้ำกันจะเขียนเพียงตัวเดียวเท่านั้นตำแหน่งของสมาชิกแต่ละตัวไม่มีความสำคัญนะคะ เช่น ต้องการเขียนเซตของเลขโดดที่ใช้เขียนจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ก็คือเซตของ สอง สี่ หรือ สี่ สอง เซตของ สี่ สอง เป็นจำนวนเซตเดียวกันเหมือนกันนะคะอ่าไม่ต้องเขียนสองมาสองตัวนะคะ ไม่มีความหมายในเซตนะคะ ให้หยิบมาแค่ตัวเดียวพอค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับการเขียนเซตกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งสมมติครูต้องการเขียนเซตของ พยัญชนะ ภาษาอังกฤษค่ะ พยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะ เป็นเซตของอะไรบ้าง เซตของพยัญชนะภาษาอังกฤษก็มี A B C D ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าจะเขียนก็คงจะเยอะเกินดังนั้น ใช้จุดสามจุดที่ครูบอกเมื่อกี้ แทนคำว่าไปต่อเรื่อยๆ แต่ ตรงนี้นะคะ พยัญชนะภาษาอังกฤษเรารู้ตัวสุดท้ายคือตัว Z นะคะ เราก็เขียนมาแบบนี้ค่ะ เขียนแค่สามจุดนะคะ ไม่ต้องเขียนมากกว่าสามจุดค่ะ ข้อที่สอง ครูต้องการทราบเซตของ จำนวนนับ อืม ครูก็เขียนเลย ครูทราบจำนวนนับ เวลานับตัวแรกของจำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยเรื่อย ไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายคืออะไรนะคะ ครูก็จะได้เซตแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูการเขียนเซตแบบที่สองนะคะ ก็คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกนะคะ ก็คือเป็นการใช้ตัวแปรเขียนแทนสมาชิก แล้วทำการบรรยายสมบัติของสมาชิกที่อยู่ในรูปของตัวแปร ยกตัวอย่างเช่น กำหนดให้ A เป็นเซตของจำนวนซึ่งมีค่าระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ขีดตรงๆอย่างเดียวแบบนี้นะคะ เราจะแทนคำว่า โดยที่นะคะนักเรียนหลังจากนี้ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ ให้นักเรียนอ่านว่าโดยที่นะคะ ข้อนี้เมื่อกี้บอกว่ากำหนดให้ A เป็นเซตของ อ่าจำนวนซึ่งมีค่าระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ดังนั้น A ก็จะเท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่เวลาอ่าน แบบนี้นะคะ นักเรียนต้องอ่านตรงกลางก่อนนะคะ x มากกว่าศูนย์ แต่ x น้อยกว่าหนึ่ง แบบนี้นะคะ ข้อที่สองกำหนดให้ b เป็นเซตของ หก เจ็ด แปด เก้า เอ๊ะ เราจะเขียนยังไงดีนะคะ เราก็มาเขียน หก เจ็ด แปด เก้า เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ดังนั้น B ก็จะเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก ที่มากกว่าห้าแต่น้อยกว่าสิบ นะคะบางคนอาจจะ ไม่เขียนแบบนี้อาจจะเขียนเป็นตัวแปรแบบนี้เลยก็ได้นะคะก็จะเขียนได้ว่า x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ i บวก x อ่า มากกว่าห้าแต่ x น้อยกว่าสิบ แบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามกำหนดให้ C เป็นเซตของตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะก็ C ก็จะเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นอักษรในภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับเนื้อหานะคะ ก็ จะมีประมาณนี้ที่ครูจะสอนนักเรียนวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนดูสักสองข้อก่อนนะคะแล้วที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนักเรียนเขียนใส่สมุดเลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปจดเขียนใส่สมุดได้เลยค่ะ ข้อหนึ่งบอกว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกนะคะแบบแจกแจงก็เขียนเลยปีกามาเลยใช่ไหมคะก็เป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้ อ่า เซตของเอาข้อที่ห้าอีกข้อหนึ่งนะคะเซตของสระในภาษาอังกฤษก็จะเป็นเซตของ A E I O U แบบนี้นะคะ เอาอีกข้อหนึ่งแล้วกันค่ะข้อเก้าเซตของจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่าสิบจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่าสิบก็ต้องเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไปเรื่อยเรื่อยแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะมาดูข้อที่สองจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก ตรงนี้โจทย์เขากำหนดแบบเงื่อนไขมาให้นักเรียนนะคะนักเรียนก็จัดการทำให้มันเป็นแบบแจกแจงสมาชิกเลยค่ะครูทำข้อหนึ่งให้ดูนะคะ x เท่ากับ เซตของอะไรคะ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าโดย x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มสบายเลยดังนั้น x ก็เป็นเซตของหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับแสดงว่าเป็นหนึ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ ห้าใครไม่เข้าใจตรงนี้ นักเรียนอาจจะมาเขียนบนเส้นจำนวนก่อนก็ได้อะว่าเส้นจำนวนเลยไม่เข้าใจ มากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม อันนี้เป็นหนึ่ง เป็น ห้า โจทย์บอกจำนวนเต็มอยู่ระหว่างนี้ก็มีสอง สาม สี่มากกว่าหรือเท่ากับโปงหรือทึบ ทึบ ใช่ไหมคะ โปงหรือทึบ ทึบ อ่า แสดงว่าเอาด้วยแล้วเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นในนี้ทุกตัวเลยนะคะ เป็น สมาชิกของจำนวนเต็ม x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้านะคะ ข้อสอง สาม สี่ ห้า ฝากนักเรียนไปทำด้วยนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสาม จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกในเซต ข้อนี้ครูบอกก่อนนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนแบบบอกเงื่อนไข ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะคะ อาจจะใช้คำหรืออะไรที่แตกต่างกันเป็นไปได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงตอนที่ครูเราตรวจงานเฉลยกันนะคะอ่ะครูทำข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะ A เท่ากับเซตของหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อย อันนี้ครูอาจจะเขียนง่ายๆแบบว่า A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อย แบบนี้ ก็ได้นะคะ ฝากนักเรียนทำที่เหลือด้วยนะคะ สำหรับครู ก็มี เท่านี้นะคะ มีภาระงานให้นักเรียนอยู่สามแบบฝึกหัดนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ